อาจมีฟีเจอร์ Side-Touch บน Huawei Mate 40 Series ที่สั่งงานกล้องได้บนขอบจอลงโค้ง มาพร้อมปุ่มชัตเตอร์แยก สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ ก่อนที่จะดูคลิปนี้ ผมมีโค้ดส่วนลดของ Lazada มาแจกนะครับสำหรับแฟนๆช่อง IT FAST 40 คนแรกเท่านั้นนะครับ กับ Big Sale Mid Year ของ Lazada นั่นเองครับ สามารถใช้ส่วนลดนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 18-19 มิถุนายนครับที่ Lazada เมื่อซื้อสินค้าขั้นต่ำ 600 บาทขึ้นไปครับ ลดไปเลยครับ 60 บาท เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปจัดกันนะครับ อาจมีฟีเจอร์ Side-Touch บน Huawei Mate 40 Series ที่สั่งงานกล้องได้บนขอบจอลงโค้ง มาพร้อมปุ่มชัตเตอร์แยก ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงกำลังรอการมาของสมาร์ทโฟนเรือธงของทางหัวเว่ยอยู่ใช่ไหมครับ อย่าง Huawei Mate 40 ล่าสุดครับก็มีข้อมูลเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ของสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้เผยออกมาแล้วครับ โดยมีข้อมูลล่าสุดถูกเปิดเผยบนอินเทอร์เน็ต เพราะได้มีการพบสิทธิบัตรสมาร์ทโฟนดีไซน์ใหม่ของทางหัวเว่ยเทคโนโลยี ซึ่งในสิทธิบัตรนี้มีรูปประกอบ 10 รูปครับ ที่แสดงลักษณะภายนอกของสมาร์ทโฟน และอินเทอร์เฟซการควบคุมกล้องที่ขอบข้างตัวเครื่องที่เรียกว่า Side Touch ซึ่งมีปุ่มชัตเตอร์แยกออกมา เหมือนกับสมาร์ทโฟน Sony Xperia บางรุ่นครับ และมีปุ่มฟังก์ชัน White Balance โหมดกล้อง แฟลช ซูม HDR ดูแกลเลอรี่ และอื่นๆทำให้อินเทอร์เฟซบนหน้าจอโล่ง จึงแสดงภาพตัวอย่างได้อย่างเต็มตาเลยครับ ถ้าดูจากรูปตัวอย่างในสิทธิบัตรนี้ อาจเป็นไปได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็คือสมาร์ทโฟนรุ่น Huawei Mate 40 ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวช่วงเดือนกันยายน ถึงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยมีข้อมูลล่าสุดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Huawei Mate 40 นี้ จะให้กล้องหลังความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล ที่มีโครงสร้าง 9 ชิ้นเลนส์และจะใช้ชิปรุ่นใหม่อย่าง Kirin 1020 ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี 5 นาโนเมตรอีกด้วยครับ ส่วนข้อมูลสเปคที่เหลือ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกหลายทราบอีกทีครับ